ไปตาแซมะทุกคนวันนี้เขาเสิมามองอแมนเขาเอินเป็นน่าจะเป็นบังเก่าพระเพาเจ้าเพสลาด่านเคยอยูอ่เป็นโฮเทลเป็นโรงแรมห้องน้ำคือว่าอยูเซ่วัจจีเวนน่าจะอยู่พุ่นเมืนอันนี้มันเป็นคาเฟ่เขาเข<ฮ>า,าเคยไปตอน,น,น อ่อนลังนี่ลังแหละจะเพลดเพลนยูเลยอนผักอาศัยเลยแมนเพิ่นเคยอยู่นี่แหละเพิ่นคนลงพะบางหรือคนหคนลงพะบางทีปะน่าจะรวคนตางแล้งแบบาตังค์ทานเทียนอยู่นี่เพิ่นเพิ่นคนอยู่นี่แหละอ้ยว่าตามที่จื่อได้อ้อมูลกับ่มมันใจเพราะว่าเพิ่นเคยเป็นเป็นกษัตรบ่หรือว่าเป็นลูกกษัตริย์อย่งจักอย่างเนี่ย แต่เพิ่นนี่เก่ง okay, สูง้ลบตีซึกเด็ดพิเวดโอ้เขาเจ้าส่ล็อกแหละเข้าไปบ่ได้และ n o ติ i c to be sister บ่ให้เข้าเขาเจ้าส่ล็อกอก่ะแมนจะมีหูเพิ่นติดอยู่ฝาอย่างเขาเห็ดไหมก็เขาสิติดเขาิล็อกไว้แมนใหม่นี่ก็ มีการบุรณะใหม่ขึ้นเนาะบุรณะ <c oughs> นี่น้ำมาทยอีวีนี่ย้อนยุคนี่คักเลยเห็นบเะยังแม่ยังเป็นทรงเก่าแตง่งคือภาพสมัยเก่านะเห็นบ่แต่งตัวสมัยก่อนีเองนี่แด้หูบเดียว ูแท่ตั้งแต่สมัยก่อนหรือเ่แมนูแท oh, ่เลยโอ้เดะพระเจ้าเพชรราชรัตนาวงศา <c oughs> เป็นลูก oh, โอรสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าสีสว่างวงแหง่งเมืองหลวงราบาง <c oughs> เคยไปศึกษาอยู่ฝรั่งเศสในยุคราอานาะนิคมและได้รับตำแหน่งเป็นอัคณะอัคคะมหาเสีนาบาดีและไลในยกรัฐมนตรีในสมัยราชอาณาจากักรลาวรันัง มีบทบาทสำคัญจะตั้งระบอบการปกครองเมืองสั่งเอกลักษณ์และความเป็นอันอหนึ่งของช<อ>า,าต,ตินี่จะวิวดีนะทุกคนนี่จะเป็นโรงแรมคักได้นี่เลี้ยวไปเห็นผู้สี่ใกล้ๆบุญนี่ตัวนี้น,น้เำเง,งืนกับน้ำเคืองนึงนี่น้ำคลองได้นี่ไหลล,ไล,ลงนะไหลลงเนาะเฮ้ยไหลลงเฮ้ยแม่ไหลไหลลงฝั่งนี้ไหลลงฝั่งนี้น้ำขง ไลายไปต่อเซียะมาฟังนี้จะเป็นเซียะใกล้ๆฝากได้ไปรวมใสเมืองหุ่นฟังนี่แหละลองของไปลองไปอันจานกลงเซียะไปเมืองหุนนะ่นแม่งเหนื่อยเนาะมันไหวเนาะมอสมัยก่อนนี่ลองเหือไปันนี่เราก็มากินข้าวทุกคนไบโอแบมบูทุกอย่างจะเห็นด้วยไม้ไผ่ที่เป็นวายร้อนเนาะ เขาจะจับไม้ไผ่มาแล้วก็ทอกอาหารลงนะคักเนี่ยอันนี้เป็นหวานเด็กนั่งนอกบ่เาไอศครีมเับ นั่งนอกก็บอกอากาศดีนงนอกนังนอกอนางไหนนงนอกนงนอกก็ได้มันจึงเห็นนั่นอันนี้ห้านเห็นนะทุกคนเจ้าย้มมาอยู่นี่โลไหมู่ไหม นี่ทุกคนอันนี้ทุกอย่างถ้วยก็จะเป็นไม้ไผ่จอกไม้ไผ่ทุกอย่าง everything ไม้ไผ่มนจานเดือยเด่าดเด๋อวถา,า,าส,าส,าสร่งอา ak หสรั่งอาหารแล้วเนาะบรรยากาศกับคักแน่นี่หลวงพระบางแท้เลยนี่ <c oughs> อ I ไอแพนออริจินอลเนี่ยนี่หลวงพระบาง แพร่ๆมาก่อนกึงเขากจะบ่องพอพอไอยวงเรียงก็จะกินเป็นหึกินของเราเาได้ไม่รับมานะน้่ไก่เกียนเขาตั้มๆนะอายขายขาเ้ไขาคน นี่พี่ยาแม่ไปเออหินงหินเหลาพิสิคักอ้าวใครโอ้เขกแคบเราเอาไหนี่อลามาแล้วโอ้โหอลามบึ้งขานบึ้งเอ็ดวันแบาว้าว นนยังได้กินเออลามแซบแล้วฟักเจาะวยูไส้ยีเมงเอาเดือปงดไปเลยไอ่พร้อมแหละเนายินดีตอนฮัททุกท่านเข้าสูอ่าอ,อันนี้อันที่สองโอ้โหของจริงวะ,ะทิ้มเลยเนาะตัวนี้เนา,าะใส่แบบลาบบบแบบตัดตัดเห็ดใหม่เนี่ยนะ Awesome, เนเรอตอ <right? S 2> เขาเนีย่ยมเติมเยบิ้งตากอกคักเลยโป๊อ,อล้า <c oughs> นางนี้ขาดจองกับเปลี่ันสดทีด้ยจบออล่ากินออร่ามีาามมสคานได้นี่สคาเรเผ็ดจะไายเกตอื่นฟ้องเกตอื่นคอเคยกินแต่ว่ามัน <c oughs> มันมัน <c oughs> ต่างกันอื <c oughs> ม <c oughs> คือคอยยืมก้อนมูไทยอินเทอร์ไปเขาก็ก็คอยเอ็นเอ็กินกันแต่ว่ามันมันต่างเป็นต้นฉบับนี่ขอลามเลยเป็นสูตรแบบจัดแปะหอมไงไหวเหรออืมมันดันยอย่าดันอ๋อค่ะควันมักมีภาคยังสดครับเหมือนอะไมันจะมีสรสเบาบางผักจะไหล น้มยำปลาน้มยำปลาต้ำยำปลาอะไรตินให้น่งนั่งขักเลยขอตัวให้ขอพ่เอ็นเองเดี๋ยวไปกินเป็นวันไหมเขาว่าเกตแตอร์บลอกต่อรามอีกออบันได้แรกกันเิ็ดกันแดดขตีนี่แกงมาอีกแล้วอื้พ่อแม่ให้เด็กกินปลาผิว่ะไยชินชุบนี่ยขาดแล้ ขันซาาแก่ใจคอยคอยคิดนั่นี่โลดอือออแล้วรับชุดเจ้าน้ำพักโอ้หจับันมาอย่ากับมักซูประมาณนี้มักซูบอสมักซูหรอวะตัวเนี้ยเขาเอินอย่งวะไทยอื่นเนะมักเซเวอร์บางเบอร์เออมักเซเวอร์หายใจเอิ้นมักเซเวอร์ ครับครับาหาเขื่อหม,วมัวหรือปลาหน้าต่มาขัวเรียบๆกิงเอาไข่แพนนี่ชมมยมีอะไรรสชาติที่ที่อยากกินตน้องชิ่อ,อตัมาขัวพวกเขาับมุขัวให้กับไข่แพนใช่ไม

ได้กินงูแล้วก็ตกินงอีกตีกินกวาดกกินงูแต่ก็ได้ยงป่าข้งค้เนาะกำลัมาเห็นบงทีคุณได้ข้าวเหนียวนี่กินแซบพ่อปีงป่ามาแหละอันนี้มงแซบที่สุดได้นน่ขอบ่สิีตายยู่แต่ว่ามันมีคีดไปได้่ในฟีดายขอทายนี่นี่นี่บแซบที่สุดอับเกินไมเอา เออกินไหนหมอือแซบกินกับเพื่อนกันแซบเรื่บแบบวานี่อือหอมุงเส้นหลวงพระบางัเป็นใ้ซิ่อ่ะออริจินอลกับใส่มอเกนอกมาเลอ่าเกลือเมันก็กินได้เมื่อแต่ันยังมันยงเลยอ๋อะหึ่นแบ น่อแงเดี๋ยวเขาจะมาถามเนาะทุกคนว่าอาหารเต็มซิบให้เท่าได้จังไดเต็มซิบต้นแซ่บเลยแซ่บเลยก็ไอเกาจัวใดตัวมากสุดมากสุดห่ะมากซิ้นซิ้นกับมากซิ้นทุบซิ้นทุบเหรอแจกเดียวสิ้นทุบซิ้นทุบกับกับแจ้วน้ำผักแจ้วน้ำผักอะไรบอแซ่บามกับแซ่บ แซมืมอน่ะแซบแบร้านขอทีกินไข่กินทูเหมือนแซบแซบจริงนุ่เขาทุกใส่เครื่องนะม,มันแบบเขาดี้เห็นบอกจะมีอันความอมบัวอ,อ,อ,อีอย่องบาทุบแมบกระเทียมงกันเลยเออกระเทียมเออทากันเหรอ,อก,กินมุนแเ,เขากินในงานเลยนะเออบัวทามจิกจิกจิกขนมอญญาแด้เป็นตอนสีไปี แล้วภูเทาเนรโล่อันนี้ทุบจนแตกเลยเนาะกินง่ายเลยเคี่ยวไงนำลบปุ๊บปุ๊บกับมากไปหนาวเขาจะลงพันแกงปลาแกงปลาแซ่บปลาแซ่บเนาะมันเป็นมันเนาะเออมันจี๊ดจัดดิเพราะว่าอันนี่เหรอปกติมันมันเป็นปิดทวนดีแบบแซ่บที่สุดนะในป่าจะสวยแต่ว่าอันนี้มันมันหลายเลยนะมันของมันนะได้กินได้กินหลายๆเลยเออแซ่บปลาแซ่บเด้ เดี๋ยวถามจุเอ้ยๆกันอาหาร10 out 10 10 out 10 11 10 out of 10 very good จิบเต็มจิบเอเอโมนี่มาอย่างเอโมนี่มาอย่งที่สุดอ๋อลามปิงปลาตับตมะควากะแซบตัมุฮุงซ้นชุบเอ่อซีนทุบฟิชชุ p กระแซบได้ แซบทุกอย่างกินข้าวก็แซบกินข้าวหลายเนาะวันนี้เป็นน้องหิวข้าววันนี้คนหิวข้าวทุกคนหิวข้าวน้อยมาไข่แพนไล่ก่ันมูคนนั้นห็นบอกไข่แพนกับแซบว่านนี่คนสั่งบอกว่านนี้เ่คนสั่งเราไม่กินวันนี้เคนสั่งซองอันคนนั้นซื้องานซื้อเมื่อกับมันแหงเลยแล้วมันโบแซบเนาะมันโบกปวดแยมโอ้ ท่มันเย็นแลน้วมันายาบไปน่มมันเย็นีน้ามันพัไล่ี่่เขาอี่มแล้วทุกคนมาที่มาสถานที่ที่2แคมสร้างหลวงพราวโอ้โหฟี e อีเลฟ่นเท่าไห่นี่แสนชิฟโอ้โเขาได้ระดับจับน้ำกันโอ้โหกครับอ๋อเข็นในบ ขอกระตาละห้าสิบให้หันให้หันสร้างเงินแสนแสนกีบประมาณห้าดอลลาร์กระตาละแสน e l e v จัดส้่งจัดส้าง เงี้ยพ่อเดี๋ยวนี้มีายอันนี้ทุกคนสิ้นใม่เป็นผ้าทันออย่างนี้อัตกรรมเรา

ัมไม่ยากกินกล้วยวะมันไม่กินกล้วยที่กินเตน <c oughs> กินอยูกินเอา้ากลินที่กกเอจับดมแล้วกินโกินอ๋อิ่มละโอเคเลยเนี่ยจ็ดปีได้ส,ปสมปีสปีโอ้ชื่อ,อยงงชื่องเพชร ขอบใจเลยขอบใจเลยนะ้าขอบใจขอบใจขอบใจทางน้ำงานออโขอบใจดีขอบใจดีมืออบใจออฮไหนอนจัดป่ะขอบใจขอบใจบกินน่กวนี่สปี

น้อยน้อยอันนี้อะไาวนแกินอะไรอมเอนมันก้อยเป่าอะแล้วก็สิ่เบื่อไอเอเลเจ้าาอเอสไอเอนอย่าวเอมินสอครัไอมินส์คณะเนี่ยนี่อย่างละวะซื้ออย่างละวะดิวาทองค

ม <Indonesia> at <cat on developed Airbnb> oh wow. okay. ีเลขสิบสอืมีเลขบ้องมีน้อยซื้อน้อยยอดป้าโอน้อยยอดป้าป้าเขาซื้อเราซื้องาน้อยยอดป้ายอยอดป้าโอ้โโอ้

หน,น,นึ่งสองสามสี่ห้าห้าโตเนาะห้าโตนี่ห้าโตตัวน้อยนี่คนเกืออะไหลจกเอิ้อนยังไหนเนาะเอิ้นนอ,อนช้างมามามาอันนี้สามเดือนมาแล้วโอ้หนาดขนาดตัวใหญ่ที่สุดคนมาณนี้กบแหละมาแล้ว เสร้างเก่วขี่โคตรเทใส่สุดอันนี้อีกว้าเนาะจปีแล้วนี่ไอ้สามสิบปีโอ้โหคนใหญ่บาทเลยสามสิบห้าปีสามสิบห้าปีโคตรใหญ่ไอ้หุ้นอายุลายสุดจทกปีทำคือก้นเท่าเลย ปอเจ็ดสิบแปดสิบเมื่อไหร่กไปอันนี้อันนี้จากปีนี่ไอสี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดปีพอเงๆหนึ่งโอ้สี่สิบเจ็ดปี นีส่วนตี่สิบเจ็ดแลสามสิบห้าร้นหนาโอ้โหโอ๋หอบางยี่งใหญ่สร้างใหญ่จะกินกบกวยเลยหุน่นเยียบโอ้เยียบกินเลยเยียบเองเลยเดชิกชิกหุน่นคือมือคือมือคนเลย,ดยเดชิก งับวะนี่กดหนุ่มได้ได้แมนคุณก็กินเลยนี่กินเลยคุณคือลำเนาะคุณอันนั้นปิ่นทั้งใบเลยเบื้องต้นตัวนี้ตัวใหญ่เนานะนคือลำเนาะโยบไปโยบมาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างอยู่นะ <Yeah. S 1> สร้างลําคุณว้โหกินเป็นใบยยที่เลตเป็นไง